บ้านจัดสรรที่มีสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ หนึ่ง ไร่กว่าค่ะ พร้อมสโมสรสระว่ายน้ำและฟิตเนส มีทั้งบ้านแฝดและทาวน์โฮม ออกแบบสไตล์ Modern Nordic ค่ะ ที่นี่คือพฤกษ์พิมาน เดอะรีเจ้นท์ สิบแปด รังสิต คลอง 2 ประตูน้ำพระอินทร์ค่ะ พัฒนาโครงการโดย Buathong Estate นะคะ ที่มีประสบการณ์ในการพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยมายาวนานกว่า สามสิบ ปีค่ะทุกคน Home Buyer ของเราเคยมารีวิวที่นี่แล้วหลายรอบนะคะ แต่ตอนนั้นเขายังมีแค่บ้านตัวอย่างค่ะ ส่วนกลางยังสร้างไม่เสร็จ แต่มาวันนี้ส่วนกลางสร้างเสร็จแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พาทุกคนมาดูบรรยากาศความสวยงาม แล้วก็มาดูว่าน่าอยู่แค่ไหนค่ะ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ส่วนกลางของโครงการค่ะ ตำแหน่งก็จะอยู่ตรงกลางโครงการเลยนะคะ บ้านแต่ละหลังเนี่ยสามารถมาใช้งานได้อย่างสะดวกสบายค่ะ มีพื้นที่ขนาดใหญ่ หนึ่ง ไร่กว่าเลยค่ะ เป็นพื้นที่สวนสีเขียวขนาดใหญ่นะคะ มีมุมนั่งเล่นพักผ่อน มีมุมให้เดินเล่นนะคะ แล้วก็เดินออกกำลังกายได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ด้านหลังของหญิงนะคะ จะเป็นพื้นที่อาคารคลับเฮาส์หรือว่าสโมสรสูง สอง ชั้นค่ะ ออกแบบในสไตล์ Modern Nordic นะคะ ล้อไปกับคอนเซปต์ของตัวบ้านแล้วก็โครงการเลยค่ะ เขาจะเน้นเส้นสายแนวตั้งนะคะ แล้วก็มีความโค้งมนในบางจุดนะคะ โดยรวมแล้วผสมกลมกลืนกันได้อย่างลงตัว ทั้งเรื่องฟังก์ชัน แล้วก็งานสถาปัตยกรรมที่ดูสวยงามค่ะ ส่วนด้านในจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาเขาไปดูกันค่ะ โอ้โห ทุกคนบรรยากาศสวยแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยค่ะ ด้านในตรงนี้นะคะ เขาจะมีสระว่ายน้ำระบบเกลือที่แยกสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ไว้ให้เรียบร้อย ใช้งานง่ายสะดวกแล้วก็ปลอดภัยค่ะ จุดนี้จะมีห้องนิติด้วยนะคะ ที่คอยดูแลลูกบ้านแล้วก็ดูแลโครงการด้วยค่ะ ส่วนชั้นสองนะคะ จะเป็นห้องฟิตเนสพร้อมเครื่องอุปกรณ์ออกกำลังกายครบ รวมถึงมีห้องรับรองสำหรับมานั่งเล่นนั่งพักผ่อนหรือว่านั่งทำงานก็ได้ค่ะ ด้านหน้าของอาคารนะคะ จะมีพื้นที่ระเบียงขนาดใหญ่ออกแบบเป็น Open Space สามารถ take view พื้นที่สวนสีเขียวของโครงการได้เลยค่ะ ระบบรักษาความปลอดภัยดูแลกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ทั้งกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี แล้วก็รปภ.ค่ะ การขับรถเข้าออกสำหรับลูกบ้านนะคะ จะเป็นการอ่านป้ายทะเบียนอัตโนมัติ หรือว่าระบบ แอล พี อาร์ ค่ะ ซึ่งลูกบ้านสามารถขับรถผ่านประตูได้เลยนะคะ ประตูก็จะเปิดอัตโนมัติค่ะ ถ้าเป็นบุคคลภายนอกนะคะ ก็ต้องแลกบัตรค่ะ สำหรับค่าส่วนกลางของที่นี่อยู่ที่ สามสิบ บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีบริการดูแลหลังการขายบัวทองแคร์ค่ะ รับประกันงานโครงสร้าง ห้า ปี แล้วก็งานสถาปัตย์อีก หนึ่ง ปีค่ะ พฤกษ์พิมาน เดอะรีเจ้นท์ สิบแปด รังสิต คลอง สอง ประตูน้ำพระอินทร์ที่นี่จะมีทั้งบ้านแฝดและก็ทาวน์โฮม สอง ชั้นสไตล์ Modern Nordic นะคะ มีบ้านทั้งหมด สองร้อยแปดสิบเก้า ยูนิตค่ะ ด้านหลังของเราค่ะ เป็นทาวน์โฮม สอง ชั้นที่ดินใหญ่เริ่มต้น ยี่สิบจุดสาม ตารางวาขึ้นไปนะคะ พื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตร ฟังก์ชันหลักๆของบ้านจะมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ แล้วก็ สอง ที่จอดรถค่ะ ไฮไลท์ของทาวน์โฮมที่นี่นะคะ หลังบ้านเขาจะลงเสาเข็มไว้ให้นะคะ แล้วก็กำแพงเนี่ยจะก่อสูงอยู่ที่ สองจุดห้า เมตรทางด้านหลังบ้านค่ะ แล้วก็โครงสร้างเนี่ยจะรองรับการต่อเติมเป็นครัวไทยในอนาคตด้วยค่ะ ชั้นล่างนะคะจะมี หนึ่ง มุมอเนกประสงค์ เราสามารถปรับเป็น หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หรือว่าจะเป็นห้องนอนรองรับผู้สูงอายุก็ได้นะคะ ชั้น สอง ค่ะ Master Bedroom เนี่ย floor to ceiling สูงอยู่ที่ สาม เมตรนะคะ ได้ความโปร่งโล่งสบายมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับทำ walk-in closet และมีห้องน้ำในตัวค่ะ วันนี้นะคะหญิงพามาดูบ้านตัวอย่างที่เป็นบ้านแฝดค่ะ ออกแบบในสไตล์ Modern Nordic นะคะทุกคน งานเอกลักษณ์ของความเป็นนอร์ดิกค่ะ หลังคาทรงจั่วก็ยังคงอยู่นะคะ แล้วก็โดยรวมเนี่ยเขาดูมีความเรียบง่ายทันสมัย แล้วก็ดูอบอุ่นด้วยค่ะ แล้วก็การใช้โทนสีนะคะ ก็เป็นสีที่สบายตาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเทา แล้วก็สีน้ำตาลค่ะ บ้านแฝดของที่นี่นะคะ หลักๆเลยเขาจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ จะมีบางแปลงนะคะที่หันหน้าไปในทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้ค่ะ แล้วก็เป็นบ้านแฝดลงบนที่ดินแปลงใหญ่ด้วยนะคะ เริ่มต้น สามสิบแปด ตารางวาขึ้นไปค่ะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ เทียบเท่าบ้านเดี่ยวเลยค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ตารางเมตรนะคะ แล้วฟังก์ชันของเขาก็คือมี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วก็ สอง ที่จอดรถค่ะ ประตูบ้านก็จะอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็จะเป็นประตูบานทึบที่จะมีช่องแสงแนวยาวนะคะ เพื่อให้แสงสว่างจากธรรมชาติเนี่ยส่องเข้าไปด้านในค่ะ แต่ว่าบรรยากาศภายในบ้านเนี่ยจะไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะคะ เดี๋ยวหญิงพาเข้าไปดูค่ะ และโครงการก็จะให้ประตูที่เป็น digital door lock ค่ะ เพื่อความปลอดภัยในการอยู่อาศัยค่ะ พอเปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับโถงต้อนรับของบ้านค่ะ เชื่อมต่อมาตรงนี้จะเป็นพื้นที่ครัวค่ะ ซึ่งเราสามารถทำเป็นแพนที่ครัวฝรั่งได้แบบบ้านตัวอย่างเลยนะคะ ต่อเนื่องกันเข้าไปด้านในค่ะ จะเป็นมุมรับประทานอาหารที่สามารถวางชุดโต๊ะขนาด สี่ ที่นั่งเนี่ยกำลังสวยเลยค่ะ แล้วก็เป็นมุมรับประทานอาหารที่ take view ด้านนอกบ้านได้ทั้งข้างบ้านแล้วก็หลังบ้านเลยค่ะ เชื่อมต่อมาโซนนี้นะคะ จะเป็น living area หรือว่ามุมนั่งเล่นพักผ่อนขนาดใหญ่ค่ะ ที่เราสามารถวางโซฟาไซส์ เอ็กซ์ แอล หรือว่าโต๊ะกลางชั้นวางทีวี เป็นโซฟาขนาดใหญ่ได้แบบเต็มๆเลยนะคะ เพราะว่ามีพื้นที่กว้างค่ะ และที่สำคัญค่ะ อย่างที่หญิงบอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ว่าภายในบ้านเนี่ยไม่รู้สึกอึดอัดเลย เพราะว่าเขามีช่องแสงขนาดใหญ่รอบๆบ้านเลยนะคะ กระจกทุกบานนะคะ เป็นแบบ oversize ค่ะ แล้วก็เป็นกระจกเขียวตัดแสง ป้องกันแสง ยู วี สะท้อนความร้อนออกจากตัวบ้านทำให้บ้านเย็น แล้วก็อยู่สบายที่สำคัญเลยนะคะ ภายในบ้านเนี่ยจะมีความโปร่งมากเป็นพิเศษ เพราะเพดานบ้านเขาสูงอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตรค่ะ พื้นที่ครัวตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีประตูเชื่อมไปโซนซักล้างทางด้านหลังบ้านค่ะ ซึ่งในอนาคตนะคะ เราอาจจะเพิ่มฟังก์ชันเป็นครัวไทยแยกส่วนก็ได้ค่ะ ซึ่งโครงการเขาจะวางฐานรากไว้ให้นะคะสำหรับการวางปั๊มน้ำแล้วก็ถังเก็บน้ำค่ะ และโครงการเขาก็จะแถมมาให้ลูกบ้านด้วยพร้อมใช้งานเลยค่ะ แปลนบ้านที่ชั้นหนึ่งนะคะ เขาจะแบ่งบ้านออกเป็น สอง โซนหลักๆนะคะ ทางด้านขวาเนี่ยจะเป็น living area dining นะคะ แล้วก็ครัวค่ะ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยเป็นพื้นที่ของห้องน้ำที่ชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ห้องนอนที่สี่ค่ะ ห้องน้ำเนี่ยก็ออกแบบได้ลงตัวนะคะ ฟังก์ชันครบถ้วนเลยค่ะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ให้มาครบเซตค่ะ พร้อมกับหน้าต่างระบายอากาศค่ะ ถัดมาก็จะเป็นห้องนอนที่สี่นะคะ ที่ชั้นล่างค่ะทุกคน ห้องนี้ทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็เหมาะนะคะ หรือว่าใครจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องอเนกประสงค์ ห้องทำงาน ห้องออกกำลังกาย ห้องเล่นโยคะก็ได้หมดนะคะ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของแต่ละครอบครัวค่ะ ที่สำคัญเลยห้องนี้ได้ความโปร่งมากเป็นพิเศษ เพราะว่าเขามีหน้าต่างให้ทางด้านหน้าบ้าน แล้วก็หลังบ้านค่ะ แล้วก็เป็นหน้าต่างที่เป็นกระจก oversize นะคะ รับแสงแล้วก็รับวิวได้เต็มที่เลยค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันค่ะทุกคน โถงทางเดินบันไดเนี่ยจะอยู่ตรงกลางบ้านเลยนะคะ แล้วก็โครงสร้างบันไดจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ เวลาเดินเนี่ยหนึบเท้าแล้วก็แข็งแรงมั่นคงมากๆ รวมทั้งโครงการเขาให้ราวจับมาตลอดแนวเลยค่ะ เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานค่ะ ตรงโถงทางเดินบันไดเนี่ยเขาก็ยังมีช่องแสงจากทางด้านหน้าบ้านนะคะ ซึ่งเป็นช่องแสงขนาดใหญ่และก็หน้าต่างกระจกช่วยระบายอากาศทำให้บรรยากาศภายในบ้านเนี่ยได้ความโปร่งสบายเพิ่มมากขึ้นค่ะ พอเราเดินบันไดขึ้นมานะคะ ก็จะเจอกับมุมอเนกประสงค์ตรงนี้ทำเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนอ่านหนังสือก็ได้ค่ะ ชั้นนี้นะคะพื้นของเขาจะเป็น เอส พี ซี ลายไม้ค่ะ ให้ความรู้สึกอบอุ่นแล้วก็ดูผ่อนคลายเพิ่มมากขึ้นค่ะ คุณสมบัติของ เอส พี ซี ก็คือกันปลวกกันชื้นกันน้ำแล้วก็กันรอยขีดข่วนได้ดีค่ะสำหรับชั้นนี้นะคะจะมีฟังก์ชันคือ สาม ห้องนอนแล้วก็ สอง ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราดู Master Bedroom ที่เป็นห้องนอนใหญ่สุดของบ้านหลังนี้กันก่อนค่ะ เขาจะได้พื้นที่ขนาดใหญ่นะคะ ปีกหนึ่งของบ้านเลยค่ะทุกคนตั้งแต่หน้าบ้านไปจนถึงหลังบ้านเลยค่ะ ด้านในเนี่ยสามารถวางเตียง king size ได้สบายๆนะคะ วางโต๊ะข้างเตียงได้สองฝั่ง แล้วก็มีพื้นที่จัดฟังก์ชันอื่นๆได้ ไม่ว่าจะเป็นมุมนั่งทำงาน ชั้นวางทีวีนะคะ แล้วก็มีระเบียงส่วนตัวทางด้านหน้าบ้านด้วยค่ะ ส่วนโซนทางด้านหลังบ้านนะคะ ก็ยังมีพื้นที่สำหรับทำ walk-in closet หรือว่าเป็นห้องแต่งตัวได้เลยนะคะ จะแบ่งโซนก็ได้ค่ะทุกคน แต่บ้านตัวอย่างเขาเปิดโล่งนะคะ เพื่อให้ดูเป็นไอเดียนะคะ แต่ว่าใครจะกั้นโซนเพื่อความเป็นส่วนตัวเพิ่มมากขึ้นก็สามารถทำได้ค่ะ เชื่อมต่อกับห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom นะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางค่ะ แยกฟังก์ชันการใช้งานไว้ให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ให้มาครบเซตนะคะ พร้อมกับหน้าต่างระบายอากาศค่ะ ส่วนห้องนอนที่สองเนี่ยก็ได้วิวด้านหน้าบ้านค่ะ แล้วก็หน้าต่างของเขาเนี่ยก็จะเป็นหน้าต่างบานใหญ่แบบ oversize พิเศษนะคะ ทั้งชั้น หนึ่ง แล้วก็ชั้น สอง เลยค่ะทุกคนทุกบานนะคะ ได้ความโปร่งสบายมากเป็นพิเศษค่ะ ภายในห้องเราสามารถวางเตียงขนาด สามจุดห้า ฟุต หรือว่าวาง ห้า ฟุตก็ได้แบบบ้านตัวอย่างค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่สำหรับการจัดวางฟังก์ชันอื่นๆได้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าโต๊ะทำงาน หรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งเพิ่มเติมก็สามารถทำได้ค่ะ ห้องนอนที่ สาม ค่ะ จะอยู่โซนทางด้านหลังบ้านนะคะทำเป็นห้องนอนลูกนี่เหมาะเลยค่ะ ขนาดกระทัดรัดค่ะ วางเตียง สามจุดห้า ฟุต หรือว่า สาม ฟุตเนี่ยกำลังสวยเลยค่ะ มีพื้นที่สำหรับวางตู้เสื้อผ้า วางโต๊ะทำการบ้านของเด็กๆได้ค่ะ แบบบ้านตัวอย่างเนี่ยแต่งได้ตามสบายเลยค่ะ เรามาพูดเรื่อง location ของโครงการกันบ้างนะคะ พฤกษ์พิมาน เดอะรีเจ้นท์ สิบแปด รังสิตคลอง สอง ประตูน้ำพระอินทร์ ตัวโครงการตั้งอยู่บนถนนเลียบคลองระพีพัฒน์นะคะ แล้วก็อยู่ในเขตอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะ การเดินทางเนี่ยสามารถเชื่อมต่อถนนหลักได้หลายสายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถนนพหลโยธินค่ะ ถนนไอยรา ถนนเทพกุญชร แล้วก็ถนนเอราวัณค่ะ รวมถึงเชื่อมไปถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกได้ด้วยนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตรอบๆตรงนี้นะคะ ในทำเลที่เดินทางเข้าถึงได้ง่ายค่ะ มีครบถ้วนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าไฮเปอร์มาร์เก็ต สถานศึกษาต่างๆนะคะ ใกล้ตลาดไทบิ๊กซี แมคโคร โลตัส ครบทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยชื่อดังหลายที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยกรุงเทพรังสิตนะคะ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ แล้วก็ใกล้กับโรงพยาบาลมาตรฐานหลายที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลภัทรธนบุรี แล้วก็โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตด้วยค่ะ ใครที่กำลังมองหาบ้านแฝดหลังใหญ่บนทำเลรังสิตคลองสอง ประตูน้ำพระอินทร์นะคะ ในงบประมาณสักไม่เกิน สี่ ล้านบาทค่ะ หญิงว่าโครงการนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เพราะว่าคุณจะได้บ้านแฝดหลังใหญ่ พื้นที่ใช้สอยประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ตารางเมตรค่ะ มี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วก็ สอง ที่จอดรถค่ะ นอกจากบ้านแฝดนะคะ ที่นี่เขาก็ยังมีบ้านทาวน์โฮมให้เลือกด้วยนะคะ ออกแบบในสไตล์ Modern Nordic สวยงามค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันลงตัว ทำเลเดินทางสะดวกค่ะ เชื่อมต่อเข้าเมืองได้ง่าย ใกล้ตลาดไทด้วยค่ะ ยังไงถ้าสนใจนะคะ ลองแวะมาดูโครงการค่ะ ตอนนี้นะคะ เขาเปิด Club House ค่ะทุกคน ส่วนกลางสร้างเสร็จเรียบร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาดูบรรยากาศสวยๆ ได้ที่โครงการ แล้วก็มาดูบ้านตัวอย่างได้ที่นี่เลยค่ะ พฤกษ์พิมาน เดอะรีเจ้นท์ สิบแปด รังสิตคลองสอง ประตูน้ำพระอินทร์ค่ะ สนใจโครงการนะคะ ดูรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ หรือว่าลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษได้เพิ่มเติมค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้วค่ะ